สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดกะพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งลูกอ๊อดนะคะ ได้ 10 มื้อแล้วนะคะ พี่น้อง นับตั้งแต่มื้อเพาะฟักออกจากไข่เนาะนะคะ ก็อยู่ในบ่ออนุบาลนะคะ ประมาณ 5 มื้อนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เฮากะย้ายลงมาในบ่อดินนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าลูกอ๊อดยังโตส่ำเก่าหรือว่าใหญ่กว่าเก่านะคะ พี่น้อง ลูกอ๊อดตัวนี้นะคะได้ 10 มื้อแล้วนะคะ ลูกอ๊อดก็มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือโตเริ่มจะใหญ่นะคะ กำลังใหญ่นะคะ พี่น้อง เพราะว่าเอาลงบ่อดินนี่ข้อดีก็คือว่ามันเลียนแบบธรรมชาติ และทีนี้ลูกอ๊อดมันแข็งแรงนะคะ แล้วมันก็กินเหยื่อได้ดีนะคะ กินอาหารได้ดี แล้วมันก็โตไวนะคะ พี่น้อง อันนี้ได้ 10 มื้อนะคะ พี่น้อง มันก็สิต่างตาแหน่เนาะนะคะ จาก 5 มื้อที่เฮาเอาออกจากบ่อฟักอนุบาลนะคะ มื้อวานนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ลูกอ๊อดก็ได้ทำการไลฟ์สดนะคะ ในมื้อฝนตกเนาะนะคะ ฝนตกเซาแหน่ก็เลยมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เพราะว่าย้านลูกอ๊อดตาย เพราะว่าฝนตกแฮงพี่น้อง ฝนตกช่วงเช้า ช่วงเช้านะคะ ตกแฮง แต่ว่าตอนที่มันตกแฮงๆนี่ ลูกอ๊อดบ่สามารถที่จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้นะคะ ก็เลยมาไลฟ์สดตอนที่มันจะเซาแล้วนะคะ พอปล่อยๆเนาะนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ลูกอ๊อดกะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแบบชัดๆเลยนะคะ เป็นถ่ายแบบใกล้ชิดเลยนะคะ ให้พี่น้องเห็นไปเลยนะคะ ความแตกต่างนะคะ ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆนะคะ ก็สิเห็นความแตกต่างนะคะ ตั้งแต่เฮาเพาะออกจากไข่แม่นบ่คะ แล้วก็เอาลงบ่ออนุบาลนะคะ เฮาก็เลี้ยงมานะคะ จนกว่า 5 มื้อแล้วเฮาก็เอาออกมานะคะ พี่น้อง มันก็สิใหญ่ต่างตานะคะ ก็โฟกัสที่ผลผลิตในรอบนี้หลายนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้ามันรอดที่จะเป็นโตลูกกบนะคะ ลูกอ๊อดเองก็จะพยายามขุนนะคะ ให้มันเป็นกบเนื้อนะคะ ก็สิพยายามขุนให้มันเป็นกบเนื้อเพื่อที่จะขายปะยามหน้าแล้งนะคะ ปะยามเกี่ยวข้าวนะคะ พี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะทันบ่นะคะ เพราะว่าลูกอ๊อดเพาะรอบนี้รู้สึกว่าได้ผลดีนะคะ ได้ผลเกินคาดอยู่นะคะ แต่ว่าเฮาก็พยายามจะสังเกตอยู่ตลอดว่าลูกอ๊อดมีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดนะคะ แข็งแรงบ่หรือว่าอ่อนแอนะคะ เพื่อที่จะได้มีผลผลิตในการขุนเป็นกบเนื้อนะคะ เพื่อที่จะได้ขายพะยามเกี่ยวข้าวหรือว่าเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ขายดีคือกัน เพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้ง กบก็เริ่มจะบ่มีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะ ความก้าวหน้าของมันนะคะ ความที่มันกำลังจะเจริญเติบโตนะคะ ลูกอ๊อดของพี่น้องช่วงนี้นะคะ เป็นจั่งใด การเพาะเป็นจั่งใดนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะคะ ท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะ ท่านสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ลูกอ๊อดฟาร์มกบได้ลงไปในแต่ละมื้อนะคะ ในแต่ละคลิปเนาะนะคะ พี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกอ๊อดฟาร์มกบนำแน่ก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยเด้อนะคะ พี่น้องสิบ่ได้พลาดนะคะ คลิปต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับการเลี้ยงกบที่ลูกอ๊อดได้ลงไปในแต่ละมื้อนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์และกะวิทยาทานนะคะ ข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ นำไปปรับใช้ในบ่อในฟาร์มของเจ้าของนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวลูกอ๊อดก็สิมาอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง สำหรับบ่อลูกอ๊อดสองบ่อนี่เนาะนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ